สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางครับ วันนี้นะครับพามาชมการทดสอบระบบของเครื่องอัดฟาง อินเตอร์ สี่สามศูนย์ นะครับ คันนี้นะครับทดสอบนะครับก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ คันนี้นะครับเราได้เช็คระบบการทำงาน แล้วก็ชุดหูมัดตามสไตล์ของร้านลุงหงานะครับ แล้วก็เก็บสีใหม่เรียบร้อยนะครับ เครื่องอัดฟางนะครับทุกคันจากร้านนะครับจะมีการทดสอบระบบก่อนจะส่งลูกค้าทุกครั้งนะครับ เพราะว่า เครื่องอัดฟางที่เราเช็คนะครับ เราจะมีการทดสอบนะครับ อีกครั้งนะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับความสมบูรณ์แบบของเครื่องนะครับ ก่อนจะส่งลูกค้า ฟางนะครับที่เราลองนะครับลองเครื่องนะครับหลายคันแล้วนะครับ สภาพก็จะ เละนิดหนึ่งนะครับ เพราะผ่านการสับ สับหลายคันนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ สามารถโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อินเตอร์นะครับถือว่าเป็นเครื่องอัดฟางนะครับที่ เป็นที่ยอดนิยมนะครับ รองจากเมสซี่นะครับ เพราะว่าราคาไม่แรงก้อนใหญ่นะครับ ส่วนความยาวนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับสามารถตั้งได้นะครับ ขึ้นอยู่ที่เรานะครับ ว่าจะต้องการความยาวขนาดไหนนะครับ สำหรับนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการเข้ามาชมเครื่องนะครับที่ร้านนะครับ ที่ตั้งของร้านเรานะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เส้นสุรินทร์สังขะนะครับกมที่สิบเก้าหรือค้นหาทาง Google Map ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับมีหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Holland Inter Massey Welker หรือว่า Star นะครับ เดี๋ยวเรามาชมชุดโฮมัสนะครับ อันนี้นะครับ ก็คืออินเตอร์นะครับถ้าเป็นลงท้ายด้วย D นะครับก็จะมีหัวมัดนะครับคล้ายๆกับตัวนิวฮอลแลนด์นะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานสักคันนะครับอย่าลืมลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับเรายินดีให้คำแนะนำนะครับสามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนนะครับสเปคไหนนะครับหรือว่าอยากได้สีเดิมๆนะครับเราก็จัดให้ท่านได้นะครับทุกคันนะครับเช็คพร้อมใช้เครื่องทุกคันนะครับจะมีการทดสอบระบบที่ร้านแล้วก็ทดสอบระบบที่บ้านลูกค้าเพื่อแนะนำนะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นแก่ลูกค้าว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่เราต้องดูแลนะครับแล้วดูแลยังไงนะครับ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องของเรานะครับ ว่าลุงหงานะครับมีเครื่องอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับแล้วก็มีการจัดส่งที่ไหนนะครับเผื่อลูกค้านะครับอยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ทางร้านของเรานะครับมีสองเบอร์โทรเท่านั้นนะครับเครื่องอัดฟางทุกคันนะครับเป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศ ทุกคันนะครับเช็คพร้อมใช้งานมีทั้งสีเดิมนะครับแล้วก็เก็บสีนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับที่ต้องการว่าต้องการแบบไหนนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ